สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาเจอกับแอ๋มนะคะ ในคลิปวิดีโอใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนมิถุนาแล้วก็กรกฎานะคะ วันนี้ก็มาเลทไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ควบสองเดือนด้วยเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยไม่มีเวลาทำคอมเสียแล้วก็แบบ หลายอย่างมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ วันนี้ก็มาทำแล้วนะคะ รวบยอดสองเดือนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง นะโอเค ไปดูกันเลยอย่างแรกนะคะ เรามาเริ่มที่สกินแคร์ก่อนนะคะ จริงๆสกินแคร์เนี่ยมีชอบหลายตัว แต่ว่าตัวที่แอ๋มใช้แล้วแอ๋มรู้สึกว่าแบบชอบเลย รู้สึกว่ามันดูเห็นความแตกต่างก็คือว่าตัวนี้นะคะเป็น Clinique ตัวนี้เป็น Moisture Surge ตัวนี้นะคะ เนื้อครีมจะเป็นแบบเจลๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่ใช้แอ๋มใช้เฉพาะตอนกลางวันนะคะ กลางคืนใช้บ้าง แต่ว่าเอามาใช้ตอนกลางวันซะมากกว่า พอใช้ตอนกลางวันเนี่ยแล้วรู้สึกเลยว่าพอเราลงรองพื้นไปเนี่ยมันจะทำให้หน้า มันทำให้หน้าดูแบบชุ่มชื้นนะ หน้าดูมีความยืดหยุ่นดูเหมือนแบบมีสุขภาพดีอะค่ะ อย่าง คือมันรวมกันนะหลายๆอย่างอะมันรู้สึกว่าเออสิ่งที่เห็นเลยคือลงรองพื้นแล้วรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้น แล้วก็ใช้แล้วรู้สึกหน้านุ่มนะคะ ตัวนี้นะ Clinique ตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นกลางคืนที่ ใช้แล้วรู้สึกเลยว่าหน้ามันนุ่มมากนะคะ หลังจากที่แบบใช้ตอนกลางคืนทาไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของ L'Oreal นะคะ ตัวนี้จะเป็น L'Oreal เดี๋ยวนะ เป็น L'Oreal RevitaLift นะคะ เป็นตัวกลางคืนเป็น Night นะคะ ตัวนี้ ไม่แพงน่าจะซื้อมา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยจำไม่ได้แล้ว เนื้อครีมข้นๆ แต่ไม่ชอบกลิ่น กลิ่นมันดูแบบกลิ่นไม่โอเคเลยอะไม่ชอบ แต่ว่าพอใช้ไปเนี่ยแล้วรู้สึกเลยว่าแบบหน้ามันนุ่มมากนะคะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยแบบเรื่องริ้วรอย แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้เลยคือหน้านุ่มนะคะ แอ๋มก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ตอนนี้คือใช้ คือมีตัวอื่นก่อนนะ แต่ว่าคือที่หลักๆเนี่ยใช้ตัวนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ดีเลยนะคะ แล้วราคาไม่แพง คือจริงๆเนี่ยเวลาเราใช้ครีม คือถ้ามันแพงมาก บางทีเราก็แบบเสียดายในการใช้อะ แต่อันเนี้ยคือไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็ ใช้โอเคด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแอ๋มหาครีมที่ที่แบบหาซื้อได้ทั่วไปแล้วก็ราคาไม่แพงอะ แล้วถ้ามันดีเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงจริงปะ นะคะ โอเคนี่นะ อ่าสกินแคร์หมดไปแล้วนะคะ มาถึง base makeup นะคะ base makeup เนี่ยตอนเนี้ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแอ๋มใช้อยู่สองตัวนี้นะคะ ก็คือ primer นะค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็น base makeup นะคะ เป็น primer ของ Make Up Forever นะคะสองตัวนี้คือ
กูไม่เล่นไม่ได้ กูแค่
สองตัวนี้มีความแตกต่างกันก็คือว่าจริงๆสองตัวนี้คือเป็น
จีจีไง
hydrating primer นะคะ กับ smoothing primer
แต่ถือว่าป๋าเจ็บนิ้วให้เพื่อนพ่อแล้วกัน
เป็น primer ที่
เจ็บนิ้วเพื่อนพ่อแล้วกัน
คือจริงๆแล้วแอ๋มซื้อมาให้คือเหมือนแบบเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะจริงๆแต่พอใช้ไปสองตัวนี้มีความแตกต่างกัน ตัวตัวที่เป็น เอ่อ hydrating เนี่ยนะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบบางๆใสๆนะคะ มัน
โอรินชูริม
คือกล้องแอ๋มไม่โฟกัสนะ เนี่ยนะคะ เนื้อมันจะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นบางๆใสๆคล้ายๆความรู้สึกใช้คล้ายๆเหมือนลอล่านะคะ ส่วนตัวเนี้ยมันจะมีความเป็นซิลิโคนนิดๆแล้วเป็นเนื้อสีครีมนะ
เอ็มจบ
เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้คือสีครีม แล้วก็เวลาทาไปเนี่ยความรู้สึกของสองตัวเนี้ย
เอ็มจูเนียร์
ตัวเนี้ยคล้ายๆกับตัวของเอ่อ Too Faced หรือเปล่านะ Pearl Too Faced หรือของ Too Faced นะคะ ตัวเนี้ยตัวที่เป็นสีครีมเนี่ยจะคล้ายๆเนื้อ texture เนี่ยจะคล้ายๆของ Benefit พอ Professional หรืออะไรเนี่ยนะคะ คือความรู้สึกเดียวกันเลยแล้วก็แห้งเร็วนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นคล้ายๆของ Laura นะคะ สองตัวนี้คือแอมใช้สลับไปสลับมามีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ คือแอมชอบแอมใช้แล้วรู้สึกว่าลงรองพื้นง่ายเกลี่ยง่ายแล้วก็ติดทนแล้วก็คือซื้อเป็นไซส์แบบนี้มาคือโอเคเลยมันเหมือนได้ลองหลายสูตร คือพอเป็นไซส์ใหญ่บางทีใช้นานมากกว่าจะหมดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สองตัวนี้นะต่อไปนะคะก็มาถึงก็ยังเป็น base อยู่นะคะ คือ base makeup เนี่ยตัวที่ลองมาถึงรองพื้นนะคะรองพื้นที่แอมใช้ในเดือนนี้ก็แบบเป็นเหมือนเดือนนู้นอีกเหมือนเดิมนะคะสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแอมใช้ Dior Star ตัวนี้นะคะ คือแอมมีความรู้สึกว่า Dior Star เนี่ยมันคือแอมชอบกลิ่นกลิ่นมันหอมแอมใช้เบอร์ศูนย์สองหนึ่งนะคะ กลิ่นมันพอทาไปกลิ่นมันหอมอ่อนๆแอมใช้แค่แบบปั๊มเดียวแบบปั๊มกับอีกครึ่งนึงนิดหน่อยอะเนื้อมันเป็นเนื้อที่แบบค่อนข้างมีความข้นแต่ว่าเกลี่ยแบบง่าย smooth แล้วใช้แล้วแอมมีความรู้สึกว่าหน้ามัน dewy อะในในในสำหรับแอมนะคะแล้วรู้สึกว่าเกลี่ยง่ายวันไหนรีบๆก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องแบบอะไรมากนะชอบนะคะใช้ประจำเลยนะคะอ่ะตัวต่อไปนะคะรองพื้นตัวต่อไปที่ตอนแรกเนี่ยซื้อมาใช้แล้วก็ไม่ชอบนะคะพูดตรงๆเลยว่าไม่ค่อยชอบหนึ่งเลยเพราะว่าก็คือตัวนี้ค่ะนานะคะตัวนี้ที่แอมพูดถึงก็คือนา All Day ตัวนี้นะคะ All Day Luminous ตัวนี้เป็นของแอมเนี่ยใช้สี Light หกนะคะตัวนี้ตอนแรกเนี่ยที่แอมไม่ชอบคือซื้อเนี่ยเพราะว่าไปลอง tester แล้วชอบนะตอนแอมว่าหน้าคนเราเนี่ยมันเป็นช่วงนะคือบางทีใช้นี้แล้วโอเคใช้ตอนนี้ไม่โอเคแบบบางทีเราซื้อมาใช้โอเคบ้างไม่โอเคบ้างนะคะตัวนี้ตอนแรกเนี่ยแอมพูดตรงๆเลยว่าแอมซื้อมาเนี่ยแอมใช้น้อยมากใช้ไปแบบอาทิตย์เดียวหรืออะไรเนี่ยแหละแล้วรู้สึกว่าหน้ามันแห้งช่วงนั้นหน้าแอมแห้งด้วยเพราะว่าแอมลอกตรงนี้นะคะทาครีมอะไรก็แสบตรงนี้แล้วใช้นาไปเนี่ยไม่รอดเลย
ใช่ใช่
แล้วพอช่วงเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยแอมรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อมาแบบแพงนะราคาเต็มนะแกแบบ
เออ ใช่ใช่
โต้ไม่เอาได้ไหมลูกนะคะก็เหมือนกับว่าเวลาซื้อมาเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราซื้อมาราคาเต็มนะทำไมแบบเราไม่เอามาใช้นะคะก็ไปหาวิธีใช้คือตอนแรกเนี่ยปกติแอมจะใช้ตัวเอ่อ Burberry Face Glow ตัวนี้นะคะออกโต้ครับ
ครับไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
แผลก็เจ็บอยู่อะเนี่ย
เออ อ่า Burberry Face Glow ตัวนี้ลงก่อนนะคะ แล้วแล้วก็ทาตัวรองพื้นทั่วๆไป แต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ช่วยอะไร แต่พอแอมเอาตัวนี้มาผสม คือแบบผสมอันนี้หยดหนึ่งอันนี้คือปั๊มหนึ่งคืออันนี้ก็ปั๊มหนึ่งนะคะหนึ่งต่อหนึ่งเลยเนี่ย แล้วผสมกันที่ฝ่ามือแล้วมาแตะเนี่ยแอมรู้สึกว่าตัวนี้เกลี่ยง่ายมากต้องไม่เอาลูกเกลี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ไม่แห้งแล้วรู้สึกหน้าเป็นแบบ คือดูแบบ dewy สุขภาพดีหน้าเนียนแล้วแล้วแบบ ชอบคู่นี้มากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อมันจะเป็นเนื้อ texture ที่เป็นน้ำนะคะ แล้วก็มีความเงา พอมันผสมตัวนี้คือมันลงตัวมากนะคะ ตัวอื่นยังไม่เคยลองนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีตัวแบบ แบบนี้เยอะเท่าไหร่นะคะ มีของ X-Ball อีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันหนึบไปนะคะ ก็ไม่ได้ดีเท่าตัวนี้นะคะ ก็ถ้าสมมติใครไปซื้อตัวนี้มาแล้วแล้วยังแบบใช้ไม่โอเค มีปัญหาว่าใช้แล้วมันแห้งก็ ก็ไม่แน่ใจว่าต้องไปซื้อตัวนี้มาอีกหรือเปล่านะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะอ่ะแต่ว่าใช้พอใช้คู่กันแล้วหน้าเนียนมากดูบางดูแบบ เออโอเคชนะอ่ะก็เลยรู้สึกแบบเออชอบนะคะ เอามาใช้ได้แล้วจากที่ตอนแรกแบบเก็บเขาไว้เลยไม่ได้เอามาใช้นะคะอ่ะคู่นี้นะ ต่อไปนะคะก็มาถึง อายไลเนอร์แล้วกันนะคะอายไลเนอร์ตัวเดิมนะที่แอมใช้ประจำเลยก็คือตัวนี้นะคะ เหมือนเดิม แล้วพอยิ่งใช้แบบนานมากอ่ะเหมือนโอเค หัวมันจะใหญ่ขึ้นมันเหมือนมันบานขึ้นแล้วหมึก มันก็ยิ่งเข้มแบบใช้มันนานมากร้อยสามแอมน่าจะซื้อมาร้อยหกสิบเก้านะถ้าจำไม่ผิด ไอตัว Mistine Super Black เนี่ยค่ะ คือใช้ดีมากดำสนิทมากแล้วก็ไม่แพนด้านะคะ ยังไม่หมดเลย ก็ยังใช้ตัวนี้ประจำอยู่นะคะ แล้วก็ที่ใช้คู่กันอีกก็คืออายไลเนอร์ของเมลินดานะ นี่นะคะ ตัวนี้ที่เป็นดินสอ ก็เนี่ยประมาณนี้นะคะ แอมก็ใช้แบบกุดตลอด คือมันมันถูกตัวนี้ก็ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถูกแล้วก็ดี ดำสนิทติดทนนานคู่นี้คือยังเป็น favorite หลายเดือนติดต่อกันอยู่นะคะ ตัวอื่นเข้ามาแทรกแบบเอามาใช้บ้างแต่ประจำก็คือสองตัวนี้นะคะ ต่อไปนะ ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์เหมือนกัน แล้วก็มาใช้ประจำในสองเดือนที่ผ่านมา เลยตั้งแต่ซื้อมาแล้วกันนะคะ ก็เป็นสามตัวนี้ค่ะ เป็นอายไลเนอร์ดินสอแบบนี้ของคามาตัวนี้นะคะ จะมีสีทองออกทองกับออกชมพูแบบแชมเปญ คือมันติดทนมากนะคะ เดี๋ยวจะ swatch ให้ดู เนื้อมันนุ่มมาก คือติดทนมาก แล้วก็แบบเขียนหัวตานี่คือแบบ ชนะนะ อ่ะ นี่ คืออาจจะไม่ค่อยชัดมากนะคะเนี่ย อันนี้สีทอง อันนี้สีชมพูแบบแชมเปญหน่อย คือมันมันติดทนมากอะ่ะ แล้วก็ เขียนนุ่มนะคะ ส่วนตัวนี้อีกสีหนึ่งจะเป็นสีคล้ายๆแบบน้ำตาล มีน้ำตาลแดงออกทบๆหน่อยแบบนี้นะคะ อันนี้แอมก็เอาไว้เขียนแทนอายไลเนอร์ คือบางวันเนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะคะ ที่แบบดูแต่งอยากให้เบาๆ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นอายไลเนอร์สีนี้ นี่ร้อยราคาแท่งละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะ คือชอบมากแต่ว่าคือถ้ามันเป็น auto แบบหมุนมันจะดีมากเลย เพราะว่าอย่างเงี้ยบางทีเวลาเราเหลาบางที เนื้อมันหลุดทิ้งไปก็มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือชนะอายไลเนอร์ที่เป็นแบบวิงวิงของแอมที่เป็นดินสอนะ คือไม่ได้เอามาใช้เลยใช้ตัวนี้นะคะ อ่าอายไลเนอร์นะ ต้องลองไปหาซื้อดูนะ แอมว่ามันแบบดีมันมีหลายสีด้วย แล้วก็คือแบบติดทนด้วยนะคะ อ่า ตัวต่อไปนะคะที่ เดี๋ยวนะ ตัวต่อไปที่แบบอยากจะนำเสนอก็คือ
ทำไม
มาถึงแบบอายแชโดว์แล้วกันนะคะอายแชโดว์เนี่ยจริงๆแอมใช้ที่ใช้ประจำตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็น ColourPop นะคะ แต่ว่าแอมจะใช้สีสลับไปสลับมา แต่ว่า เอ่อ สิ่งที่แบบใช้ทุกวันในการแต่งไม่ว่าจะแต่งสีไหนหรือเอาอายแชโดว์ของ palette ไหนมาใช้เนี่ย แอมจะใช้อยู่สองสีนี้ที่มาทำหัวตากับกับตัวกึ่งกลางตานะคะ นั่นก็คือสีฟริงสีฟริงนะคะ สีฟริงเนี่ยมันจะเป็นเนื้อ metallic นะคะ
เจ็บ
คือมันเดี๋ยวให้ดูนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นชัดไหมนะคะ คือแอมถ่ายตอนกลางคืนแล้วนะ เนี่ย
เอาผ้าออก
คือมันจะออกสีฟริงเนี่ยมันจะออกสีออกแบบ ขาวมุกมุกเหลืองๆหน่อยนะคะ สีฟริงตรงนี้นะ คือเอามาทำหัวตาหรือตรงกึ่งกลางตาได้แต่ส่วนใหญ่สีฟริงเนี่ยแอมจะมาตรงกึ่งตรงหัวตานะคะ แล้วมันติดทนมากนะคะ เอามาแบบทำเป็นแบบช่วงอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่เข้าได้กับทุกอายแชโดว์เลยนะ แอมเคยลองทาสีม่วง สีฟ้า สีน้ำตาล สีแบบเทา แล้วเอาตัวนี้มาป๊อป แตะไปนิดนึงตาก็ดูแบบพุ่งขึ้นมาดูมีอะไรนะคะ นั่นก็คือสี Get Lucky นะคะ คือมันคงจะไม่เห็นหรอกแอมไม่ได้ปรับกล้องนะ เนี่ยค่ะ สี Get Lucky มันจะออกทอง แต่ก็ไม่ได้ทองมากนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ เนี่ย เนี่ยค่ะ สี Get Lucky คือลองไปเดี๋ยวแอมทิ้งรีวิว ColourPop ให้ให้ดูนะคะ ที่เป็นอายแชโดว์เนี่ย แต่แอมแอมใช้แล้ว แอมรู้สึกแบบชอบมากๆ แล้วรู้สึกว่ามันเข้าได้ทุกอายแชโดว์เลยนะคะ แต่วันนี้แอมไม่ได้ทานะ นะคะ เพราะวันนี้แต่งหน้าแบบน้อยมากนะ ก็ประมาณนี้นะ อันอายแชโดว์ของ ColourPop เนี่ยลองถามร้านน้องลิกดูนะคะ เพราะว่าน้องลิกเขาแบบสั่งมาอยู่เรื่อยๆ หรือบางทีน้องลิกเขาก็ pre-order มานะคะ ก็ลองดูนะ ตัวสี Get Lucky เนี่ยแนะนำกับสี Fling เลยนะสำหรับใครที่ต้องการแบบ ป๊อปป๊อปแบบนี้นะคะ เดือนที่ผ่านมาเอาเอาตั้งแต่ซื้อมาเลยนะ แอมใช้ Spoon คือแบบแทบจะไม่ใช้ไฮไลท์ตัวไหนเลย นอกจาก Spoon ของ ColourPop นะคะ สี Spoon จะเป็นสีทองแบบ ออกเออ มันจะออกแบบทองบวกแชมเปญบวกแบบ
บวก
บอกไม่ถูกอะ่ะ
ฟ้าฟ้าอะไร
คือจริงๆเนี่ยสีพวกนี้เอามาใช้แทนกันได้หมดเลยนะ
เรนโบว์
คือเอามาทำหัวตามาทำแบบนี้ได้หมดเลย แต่ว่าเนื้อมันจะละเอียดกว่าอายแชโดว์คือคือมันดูแบบ
เยี่ยมไปเลย
เวลาทาไปอ่ะเนื้อมันจะไม่มันจะดูไม่
สเลด
ไม่วาว มันวาวแบบกำลังดีนะคะ ตัวนี้สี Spoon คือมันไม่ค่อยชัดแล้วนะคะ นะ ประมาณนี้นะ สวยอะแล้วมันวิ้งแบบ
ฟุ้งฟิ้ง
วิดีโอที่แอม เอ่อ ถ่าย Color Pop อะวิดีโอที่แอมถ่ายอัดวิดีโอรีวิว Color Pop อะค่ะแอมใช้สี Spoon หน้าก็จะดูเงาแบบวิ้งแบบ สวยอะทากลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้นะคะ
เข้า
ตัวนี้นะ ไปนะคะจะเป็น blush on นะคะ
ฟุ้งฟิ้ง
blush on เนี่ยคือจริงๆแอมใช้หลายสีปนกันไปปนกันมาแต่ว่า
ได้ของเทพ
แล้วก็หายไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ตัวที่แอมบอกเนี่ยเคยเป็น favorite ของแอมและแอมก็ไม่ได้ใช้มันนะคะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพอแอมปัด blush on ทั่วไปแล้วเนี่ยแอมก็จะมาปัดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ หน้าแก้มตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสีของ Illamasqua นะคะ สี Katie มันจะเป็นชมพูแบบนมแบบ แอมเคยรีวิวไปแล้วนะคะ มันจะเป็นชมพูนมมากๆเลย คือดูแล้วทาแล้วจะดูแบบบาร์บี้ดูแบบ หวานๆฉันแบบอายุฉันลดลงมานะคะ ประมาณนี้นะ
พูดว่าปากฉันรู้
คือใช้มาจริงๆอ่ะไม่มี blush on อันไหนที่แอมซื้อซ้ำเลยนะ อันนั้นคือแอมมีแล้วแอมแตกไปแล้วแอมก็ซื้ออันนี้มาเพราะว่าแอมรู้สึกว่า
ตัวนี้
คือแอมชอบสีของมันที่เอามาทาตรงนี้นะคะ เบาๆมันจะดูแบบเหมือนไล่สีของ blush on นะคะ ตัวนี้
เดี๋ยวจะ
อ่า ต่อไปนะคะ พี่ต้องเอาหัวมาทางนี้แทนได้ไหมลูกไม่เอาขาโผล่มา
เอาไว้
เออ หรือไปทั้งตัวกันก็ได้ เออ ไม่ใช่เอาขาโผล่มาเนี่ย
เห็นเหรอ
เห็น โอเคค่ะ แล้วก็ blush on ตัวต่อไปนะคะ ที่ใช้เวลาบางทีเราทาปากสีแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยแอมจะใช้ blush on ตัวนี้ คือจริงๆมันก็คือก็คือ NARS Duo นะคะ เป็น เป็น Duo Blush นะคะ ตัวนี้
แคมปัสนะ
เอ่อ สีเครวินนะคะ สีเครวินที่ใช้บ่อยเพราะว่าแอมจะเอามาทำเป็น blush on นะคะ แล้วก็ เอามาไฮไลท์ด้วยนะคะสำหรับไฮไลท์เวลาถ้าใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็จะใช้ไฮไลท์ไปเลย แอมใช้แบบเปียกนะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันจะดู glow glow ดูแบบ สวยอะคือสีนี้นะ
แบบฟุ้งฟิ้งเลย
สี Panic ที่แอมซื้อมาแอมใช้น้อยมากเลยนะคะ แล้วก็แต่สีเนี้ยโอเค คุ้มค่ากับการใช้นะคะ คุ้มค่ากับการลงทุนนะ
อ่า
อ่า ตัวนี้นะคะ
แพงแต่ดีนะ
นานะ
นาน
อ่า แล้วก็ ตัวต่อไปนะคะที่ตอนแรกแอมจะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นรู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่าของแอมไปด้วยนะคะ เพราะว่าใช้แล้วรู้สึกไม่ชอบ รู้สึกว่ามันอะไรก็ไม่รู้ มันจะแบบ blush on ก็ไม่ blush on มันจะให้
มันไม่ฟุ้งฟิ้งเลย
มันจะเป็น bronzer ก็ไม่ bronzer นะที่แอมบอกไปนั่นก็คือตัว Too Faced ตัวเอ่อ Too Faced นะคะ Pink Leopard ตัวนี้นะ
ไม่สปอนเซอร์เลย
bronzer ตัวนี้นะคะ มันจะมีทางมันจะเป็นลายเสือแบบนี้ มีทั้งสีชมพูนะคะ สีน้ำตาลเข้ม สีทองแบบนี้ ที่แอมเคยบอกว่าคือจะมาเป็นบัตรไฮอ่าตัว bronzer ก็รู้สึกหน้ามันจะมีออกชมพูไป พอเป็นปัดแก้มก็จะดูเหมือน น้ำตาลไปนะคะ แต่ ช่วงนี้คือพอลองมาใช้เนี่ย มันดูหน้า glow อ่ะ คือเอามาปัดเป็น blush on นะ
น่ากลัว
ดูหน้า glow แล้วรู้สึกว่าหรือว่าเป็นเพราะว่าเราซื้อมาตอนนี้ตอนที่เราเพิ่งเริ่มแต่งหน้า แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้มีแบบแต่งหน้าไม่จัดด้วยอ่ะ หรือแบบหลาย ๆ อย่างอ่ะ แต่พอเอามาใช้ใหม่เนี่ย พอเอามาใช้ใหม่แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยแบบ เฮ้ยโอเคอ่ะ มันดูแบบได้ลุคอีกแบบนึงอะนะคะ ดูแบบ glow glow ดูแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ แต่ว่าชอบนะคะ แล้วรู้สึกว่าแบบ เขากลายเป็นแบบสิ่งที่แบบรู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่าไปแล้วนะก็ต้องก็จะบอกว่าบางครั้งอะของบางทีที่เราแบบซื้อมาแล้วเราไม่ชอบ
พูดเอ็ม
บางทีกลับมามันอาจจะชอบก็ได้นะคะต้องลองกลับมาลองมาใช้ใหม่นะคะด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่ที่ก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นมันชอบเพราะแบบนั้นแต่ตอนนี้ชอบเพราะแบบนี้นะคะก็ตัวนี้นะอ่าเป็นตัวนี้ของ เอ็ม ที ไอ นะคะเป็น Sign Collection ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะคือแอมก็มาไว้เซตใต้ตานะคะคือแอมจะเซตตัวนี้ก่อนแล้วถึงจะมาทาตัวตัว Hourglass ที่เป็นสี Diffuse Light อีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้คือแอมจะไว้เซตมันจะเป็นสีแป้งสีขาวๆมันก็จะช่วยทำให้หน้าเราดูแบบตาเราดูแบบสว่างขึ้นตัวนี้นะคะน่าจะสองร้อยกว่าบาทนะแอมซื้อมานานแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้ใช้พอเอามาใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันดูแบบเหมือนสร้างอีก layer หนึ่งมิติขึ้นได้อีกนอกจากใช้เราใช้คอนซีลเลอร์ไปแล้วนะคะตัวนี้นะมันจะเป็นแป้งเนื้อสีขาวๆเลยนะก็ลองไปหาซื้อดูที่ เอ็ม ที ไอ ดูนะคะไม่แอมใช้แล้วไม่ตกล่องนะไม่ตกล่องสำหรับใต้ตานะคะอ่ะมาถึงนะคะถึงไหนแล้วลิปสติกบ้างนะคะมาถึงลิปสติกเนี่ยลิปสติกเดือนนี้นะคะไม่ใช่เดือนนี้สิที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแอมเนี่ยวนไปแล้วแอมก็ติดค้างรีวิวลิปสติกเอ่อของ Maybelline ตัวนี้นะคะมานานแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะก็จริงๆเนี่ยแอมใช้ลิปสติกของ Maybelline เนี่ยเกือบทุกอันเลยนะคะแต่ว่าสีที่แบบเหมือนหยิบใช้ประจำเลยเนี่ยจะเป็นสามเบอร์นี้นะคะก็เป็นหกหกศูนย์เป็นหกเจ็ดห้า หกเจ็ดศูนย์นะคะเดี๋ยวแอมจะสวอชสีให้ดูตัวนี้มันจะออกสีแบบอิดๆหน่อยนะคะอันนี้น้องโบมีรีวิวไว้นะคะส่วนแอมเนี่ยคือเดี๋ยวแอมจะรีวิวนะแต่ว่าก็ยังไม่ตัวนี้จะออกเป็นสีส้มแบบแจ๊ดๆเลยแบบนี้อ่ะเนี่ยนะคะทาแล้วก็ดูคล้ายๆแบบ candy ยำๆนะแอมว่ามันดูแบบจริงๆลิปสติกสีนี้แอมก็มีของนาคล้ายๆกันอยู่อันหนึ่งนะที่เป็นมิชิโยมิชิโออะไรสักอย่างหนึ่งตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ที่แอมบอกไปคือสีนี้อ้าวนี่คือสีนี้นะคะคือเนื้อของมันเขาน่าจะเอาเข้ามาจริงๆนะคือเนื้อมันดีมากทาแล้วก็ติดทนด้วยนะคะส่วนอันนี้เบอร์หกเจ็ดศูนย์จะเป็นชมพูแบบจริงๆสีมันคล้ายๆกับเอ่อพริสมีเหมือนกันนะคะเนี่ยนะคะก็สามสีนี้ที่ใช้บ่อยนะคะของ Maybelline แล้วก็ทาทุกครั้งก็รู้สึกว่าเนื้อดีทุกครั้งคือบางทีเราก็ไปทาอันอื่นใช่ป่ะแต่พอกลับไปทาเนี่ยมันทาง่ายบางทีมันไม่ต้องตั้งใจทามากคือทาทาไปแล้วแบบโอเคเลยอะนะคะใครที่เราใครซื้อไปแล้วแล้วใช้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างก็ได้นะคะก็จะได้แบบนะรู้ว่าแบบมันโอเคขนาดไหนนะคะตัวต่อไปนะคะก็เป็นลิปสติกนะคะที่ของนาออโต้ครับของนา Audition Lipstick นะคะตัวนี้สีลาเควลนะแอมลบสีไปแล้วนะก็มันจะเป็นสีออกแบบนี้ค่ะ มันออกเป็นนูดออกแบบออกสีส้มนะคะ เอาไว้ทาตอนเวลาเราทา smoky eye เยอะๆ ตัวนี้ก็จะดูแบบดูสุภาพดูแบบ สวยอะ่ะ คือมันดูจริงๆเนื้อลิปสติกของ NARS ดีนะคะ มันทาแล้วชุ่มชื้น ทาไปสักพักหนึ่งก็จะแห้งขึ้น matte ขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ดูแบบชุ่มชื้น ชุ่มชื้นกำลังดีนะ ประมาณนี้นะคะ สวยนะสีลาเพลสำหรับใครที่ต้องการสีที่แบบดูสุภาพทาได้เป็นแบบบ่อยๆนะคะ แล้วก็แต่งตาจัดๆก็เป็นก็เป็นสีนี้นะคะ ต่อไปนะคะที่แอมทาบ่อยมากนะคะ ถ้าแอมทาสีแดงส่วนใหญ่นะ แอมจะทาสีของ Sleek Matte Me ตัวนี้นะคะ สี Leo J Red กับลามคามสลับกันนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเวลาใช้เนี่ยแอมรู้สึกเลยว่าแอมชอบตัว Sleek มากกว่า เพราะว่า Sleek เวลาทาเนี่ยให้ finish เหมือนกับลามคามเลย แต่ว่าเวลาหลุดเนี่ยมันหลุดออกแบบไม่น่าเกลียดเท่าลามคาม ลามคามเวลาหลุดมันจะหลุดแบบเห็นชัดอะเพราะความที่แบบเนื้อมันหนา เนื้อแบบเหมือนผลิตภัณฑ์นะคะเป็นแบบ texture มันหนากว่า พอหลุดมันออกเป็นแบบเห็นตรงเห็นขอบปากเวลาทานข้าวเสร็จอะจะเห็นตรงนี้หลุดออกชัด ซึ่งเราก็ต้องเติมนะคะ แต่เวลาเติมก็ไม่ต้องลดอันเก่าออกก็ได้นะคะ ก็สามารถทำได้ แต่ตัวนี้มันหลุดแบบไม่ได้ดูแบบ หลุดกระจายขนาดนั้นนะมันเหมือนมันค่อยๆหลุดอะแต่ก็หลุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ราคาถูกกว่านะคะ ในเมื่อแบบ ให้ finish เหมือนกันอะไรเหมือนกันเนี่ยแอมรู้สึกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการสีแดงปังๆทาแล้วแบบเก็บขอบปากชัดกบปากสนิทอะไรเงี้ยก็ Sleek Matte Me นะคะ สี Leo J Red นะคะ ตัวนี้นะ ก็คือสีนี้ นะคะ มันจะเป็นแดงสดออกมีแบบติ่งส้มหน่อยๆนะคะอุ้ยตาย มันจะหลุดแล้วนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะแต่แอมซื้อมาตอนแรกเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวนี้แอมเห็นขายสามร้อยห้าสิบเอง เนี่ยค่ะ สีก็จะเป็นแบบนี้ เป็นจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ อ่า ไปนะคะ ก็มาถึงตัว สุดท้าย อ่ะ สุดท้ายยัง อ่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น Foot Care นะคะ ของเมลี่นะคะ เป็น Foot Care Complex Cream คือแอมเนี่ย อยู่ดีๆเนี่ย คือเท้าส้นเท้าเนี่ย เท้านะ ทั้งเท้าเลยนะคะ ก็แตก แตกแบบ นอนเพราะ คือจะห่มผ้าห่มแบบ ผ้าห่มมาเกี่ยวเท้าอ่ะ นึกออกปะ คือแบบ คือทุเรศมากอ่ะ คือถ้าแต่งงานใหม่ๆ คือแบบสามีมาจับเท้า <laughs> จะแบบว่า โอ้ ทำไมคือแบบเธอทุเรศอย่างนี้นะ ก็ คือ คือมันไม่ใช่แตกแค่ส้นนะ แตกทั้งเท้าแล้วก็ เอ้ย คือแตกแบบ คือลูบแล้วแบบ คือแบบขยะแขยงมืออะ มันจุดๆๆ มันแบบบอกไม่ถูกเป็นตอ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 คือเออแบบอุบาทเลยนะคะ
แต่อุบาทเลยอะ
แล้วก็พอดีเนี่ยตัวเนี้ยแอมซื้อมานานแล้ว และแอมคือมันไม่ได้แตกไง คือเหมือนซื้อมาแบบเก็บไว้เพราะมันราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ
ถูกเนาะ
เออ แปดสิบ กรัมเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ใช้ แต่พอมานึกได้ว่า เฮ้ย เรามีอันนี้อยู่นี่หว่า ก็ไปรื้อมันเลย พอ พอแบบนอนคืนนั้น แล้วพอตัวเองส้นเท้าแตกก็ไปหาครีมตัวนี้มาในรื้อในตู้ ก็มาทา ทาแบบลูบไปเลยนะคะ ทาแล้วก็นอน เพราะเอานี้ก็ไม่ ก็ไม่เดินมาเก็บนะ เพราะว่ามันก็จะเลอะพื้น เพราะมันเหนียว มันแบบเข้มข้นอะ ทาแล้วก็เก็บไว้ที่หัวนอน ลูบทาแบบนวดนวดเสร็จ แล้วก็ห่มผ้านอน ตื่นมาเท้านุ่ม แล้วก็ไอ้ที่แตกเป็นตอตออะค่ะ มัน มันนิ่มอะ มันไม่มีอะ มันมีน้อยมาก มันเหลือแบบ จากที่มีเต็มเท้า มันเหลือแบบนิดๆหน่อยๆ เราเลยแบบ เฮ้ย โอเคค่ะ ก็สรุปว่ามันดีงามมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ประมาณนี้นะ ฟุตแคร์ครีมนะ
ใช่ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวแอมจะทิ้ง เดี๋ยวแอมจะทิ้งรายละเอียดของของที่แอมซื้อที่แอมพูดในวิดีโอนี้ไว้ในกล่อง info box ข้างล่างนะคะ แล้วก็อ่ะวันนี้หมดแล้วนะคะสำหรับของข้าวของที่ใช้มานะคะ บางอย่างอาจจะแบบมีมีซ้ำไปบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนลืมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่แบบชอบแล้วคงจะชอบต่อไปนั่นก็คือตัวเทปติดสติกเกอร์ตาสองชั้นของ Hello Eye Tape นะคะคือ
ฮัลโหลฮัลโหลไอเทป
ดีมากใช้แอมหลังใช้จากหลังแต่งตาเสร็จนะคะ แล้วรู้สึกแบบ
L N W
ติดทนทั้งวันนะคะ ประมาณนี้นะของ Hello Eye Tape นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะสำหรับข้าวของต่างๆนะคะ เดี๋ยวแอมจะเขียนเออพูดไปแล้วนี่นะ
เออใช่
นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมแล้วก็คือชอบก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของแอมด้วยนะคะ แล้วก็ฝากนะคะ Instagram นะคะ ฝากเพจนะคะ เดี๋ยวแอมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ที่กล่อง info box ข้างล่างนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
แล้วก็ subscription
บ๊ายบาย
บาย